แม่วันนี้ทำอะไรกินเหรอจ๊ะ
นั่นสิแม่ พรุ่งนี้เป็นวันพระนะแม่ ทำอะไรกินกันดี
วันนี้แม่ทำขนมพายสับปะรดไปวัดลูก
เออพี่แล้วนางมุกล่ะ มันไปไหนไม่เห็นมาช่วยเลย
มุกมุก มาช่วยยายทำขนมหน่อยเร็ว
จ้า เดี๋ยวไปจ้ะแม่ หนูร้องเพลงแป๊บหนึ่ง สวัสดีจ้ะแม่
วัน สวัสดีจ้าแม่ สวัสดีจ้ายาย วันวันๆเอาแต่ร้องเพลงไม่เห็นช่วยพ่อแม่บ้างเลย
ก็หนูอยากโกอินเตอร์นี่จ๊ะ
โถนางมุก ได้แต่ร้องเพลง หนังสืออ่านหรือเปล่า
หนูก็ซ้อมร้องเพลงบ้างอะไรบ้างเป็นบางเวลา เวลาว่างหนูก็อ่านหนังสือ ไม่ใช่ว่าหนูจะเอาแต่ร้องเพลงอย่างเดียว
แม่แกก็แก่แล้ว แล้วแกจะไปทำอะไรกินร้องเพลงนี่นะ
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่ ฉันทำประกันไว้แล้ว ฉันทำประกันแบบสะสมทรัพย์ เผื่อวันข้างหน้ามีอะไรเกิดขึ้นลูกฉันจะได้สบาย
ดูสิ แม่แกทำเพื่อแกขนาดเนี้ย แกนึกถึงจิตใจแม่บ้างไหม
จ้ะจ้ะแม่น้ายาย
พี่เกดพี่เกดเป็นไรพี่เกด
ลูก
เดือนโด่งหมู่ดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ้ยลมเย็นแผ่วมาไม้ป่าสวย นกเขาเคียงคู่ ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์สัมพันธ์มั่นหมายไม่ไกลไปจากความจำ
เธอร้องเพลงดีมากเลยนะ แล้วทำไมวันเนี้ยแม่เธอทำไมถึงเธอไม่มาล่ะ
นั่นสิแม่ไม่เห็นมาเลยปกติแม่จะมาทุกวันนะเนี่ย อืม ฉันก็ว่าจะกลับไปดูแม่ซะหน่อย เจ๊จะไปกับฉันไหมล่ะ
อืม ไปดิ แล้วก็อยากจะไปหาแม่เธอเหมือนกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลมุก ตอนนี้แม่แกโดนรถชน
อะไรนะ ที่ไหนอะตอนนี้แม่อยู่ที่ไหน
อยู่โรงพยาบาล เออเออรีบมานะ
จ้าจ้าหนูจะรีบไป
โอ้มุกแม่เขาก็ไปดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาทำอะไรกันครับ
วันนี้จะมายื่นเอกสารนะคะแม่หนูประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตนะคะ
อืมขอดูเอกสารหน่อยนะว่าครบหรือเปล่า จากที่ดูเอกสารแล้วนะก็แม่ของเราไม่ใช่ฝ่ายผิด แล้วส่วนฝ่ายที่ผิดก็มายอมรับแล้ว
แล้วพรบของแม่หนูล่ะคะจะต้องจ่ายอะไรเพิ่มไหมคะ
อันนี้ไม่ต้องจ่ายนะครับเพราะว่าฝ่ายรับผิดจะเป็นผู้ชดใช้ให้หมดค่าเสียหายเป็นไปตามข้อกำหนดในพรบที่เขาได้ทำไว้
ค่ะ
แล้ว ผู้ตายยังได้ทำประกันอะไรไว้อีกหรือเปล่าครับ
ทำค่ะทำประกันแบบสะสมทรัพย์ไว้ค่ะ
หลักเกณฑ์ของประกันสะสมทรัพย์เท่าที่ดูก็ ส่ง ครบห้าปีก็จะได้เงินสองแสนบาท
แต่ว่าหนูไม่มีเงินส่งแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ถ้าผู้ตาย ได้ทำประกันไว้แล้วไม่มีเงินส่ง คนรับก็ไม่มีเงินที่จะส่ง เราก็ยังให้เงินอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นข้อยกเว้นของบริษัท
ค่ะ
ประกันนั้นดีจริงๆเลยนะคะ
จริงสิแม่เราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับเกี่ยวกับการเรียนของลูกมันมันก็จะได้มีเงินส่งของมันเอง
แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ ประกันแม่ก็เพิ่งรู้ว่ามันดีอย่างนี้นี่เอง
อืม
งั้นก็ขอบ
ก็ขอ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ในวันนี้ฉันก็ไม่รู้อะไรที่แน่นอนของชีวิต ฉันต้องขอบคุณแม่ ยาย และน้า ที่คอยสอนเลี้ยงดูฉันมา แม้ว่าท่านจะจากฉันไป แต่ท่านก็ยังทิ้งสิ่งหนึ่งไว้ เพื่อให้ฉันใช้ชีวิตดังที่ฉันหวัง และในวันนี้ ฉันก็สมหวังดังใจฉันแล้ว